สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนสมัคร Canva Education ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็เข้าไปที่ www.canva/education นะคะ จากนั้นกด sign up เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จะขึ้นหน้าเพจนี้มานะคะ จากนั้นกด Get Verify Now นะคะ แล้วหน้าต่างนี้ค่ะ เราจะกรอกเป็นข้อมูลของเราค่ะ ชื่อนามสกุล อีเมล แล้วก็ชื่อโรงเรียนนะคะ ให้กรอกเป็นข้อมูลจริงทั้งหมดเลยนะคะ เพราะเขาจะมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปให้กรอกเป็นชื่อโรงเรียนที่ทำงานอยู่นะคะ กรอกข้อมูลเรียบร้อยนะคะ กด continue ได้เลยค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะก็จะสามารถอัปโหลดไฟล์นะคะที่ยืนยันค่ะว่าเราเป็นคุณครูจริงๆ ก็คือบัตรข้าราชการของเรานั่นเองค่ะ เมื่อเราอัปโหลดไฟล์เรียบร้อยนะคะ ก็กด Submit ได้เลยค่ะ สำหรับหน้าต่างนี้นะคะ เขาจะเด้งขึ้นมาค่ะ เพื่อให้เรากรอกค่ะว่าเราสอนชั้นอะไรบ้างนะคะ หรือชั้นที่เรามีความเกี่ยวข้องเนี่ยค่ะ เราก็เลือกสายชั้นของเราได้เลยนะคะ เมื่อเลือกสายชั้นเรียบร้อย เราจะไปกรอกค่ะว่าเราจะใช้ Canva สำหรับวิชาอะไรบ้างนั่นเอง เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ พอเราเลือกวิชาของเราได้เรียบร้อยค่ะ เราจะต้องไปตอบข้อมูลข้อสุดท้ายค่ะว่า เราจะใช้เว็บ Canva for Education เนี่ยสำหรับทำอะไรบ้างค่ะ อาจจะเป็น Presentation Report Infographic หรือว่าอาจจะเป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะคะ เมื่อเรากรอกข้อมูลเหล่านี้เรียบร้อยค่ะ Submit ไปแล้วเราจะเจอหน้าต่างสุดท้ายค่ะ จะเป็นการยืนยันนะคะว่าเขาได้รับข้อมูลของเรา และให้เรารอคำตอบกลับจากเขาค่ะ แล้วเราก็กด continue ได้เลยนะคะ ระหว่างรออีเมลตอบกลับมานะคะ เราไปดูกันค่ะว่า Canva Education ใช้งานอะไรได้บ้างนะคะ เมื่อเรามีการตอบกลับมาเรียบร้อยแล้ว ด้านล่างของเราตรงนี้ค่ะ มันจะมีการขึ้นนะคะว่าเป็นคลาสของใคร เป็นชื่อเราที่เราระบุไว้นะคะ ตรงนี้ที่มันเลื่อนๆอยู่ค่ะ มันจะเป็นฟังก์ชันที่เราเลือกใช้งานได้เลย ยกตัวอย่างเช่น Presentation นี้ค่ะ ด้านข้างแถบซ้ายนะคะ จะมีเทมเพลตให้เราเลือกค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับที่เราจะไปทำ Present นำเสนอต่างๆ ในที่สุดค่ะ ก็ได้อีเมลตอบกลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเขาตอบกลับมาในอีเมลยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ให้เข้าอีเมลบัญชีของตัวเองนะคะ จากนั้นนี่ค่ะข้อความจะปรากฏขึ้นอย่างนี้นะคะ เมื่อเรากดเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นข้อความค่ะ ให้เราพร้อมที่จะเข้าไปใช้งานนะคะ มีรายละเอียดบอกข้อมูลต่างๆไว้ค่ะ เดี๋ยวจะลองไปทำเป็นตัวอย่างง่ายๆให้ดูนะคะว่าใช้งานยังไงบ้างค่ะ เลือกเทมเพลตที่เราชื่นชอบมานะคะ จากนั้นเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนตัวหนังสือค่ะ เปลี่ยนข้อความนะคะที่เราต้องการเข้าไป เมื่อเราเปลี่ยนข้อความแล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถเพิ่มขนาดของตัวอักษรก็ได้ หรือใครที่ต้องการเปลี่ยนสีหรือลบข้อความที่เราไม่ต้องการก็สามารถทำได้นะคะ เราสามารถอัปโหลดรูปนะคะในเครื่องของเรานะคะ มาใส่ตกแต่งภายในงานของเราได้ค่ะ เมื่อเราเลือกมาแล้วนะคะ กดอัปโหลดไป รูปของเรามีพื้นหลัง เราก็สามารถใช้ฟังก์ชัน Effect นะคะ ลบพื้นหลังออกได้ค่ะ ก็จะได้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ปรับลดขนาดไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ เมื่อได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เรายังสามารถเพิ่มรูปร่างรูปทรงต่างๆได้นะคะ พร้อมทั้งปรับเปลี่ยนสีของรูปร่างได้ แล้วเราก็ไปเลือกตำแหน่งในการวางนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เมื่อเราทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ออกมาเพื่อนำงานไปใช้ต่อได้ค่ะ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการสร้างสื่อโดยใช้ Canva Education นะคะ บ๊ายบายค่ะ